ชาล็อตบอกอะไรแฟนคลับหรือเปล่า แฟนคลับเขาบอกพอพี่ขายบัตร 3,500 อีก20 ใบ แฟนคลับบอกว่าชาแม่นมากชาบอกเดี๋ยวบัตรมันก็เพิ่มมาอีกทีละ10 20 ใบแล้วก็หัวเราะใส่พี่คืออะไร มันคืออะไร
เพราะบัตรเดี๋ยวมันก็จะมีมาอีกแต่ให้รีบซื้อเพราะว่าจะมีแค่10หรือไม่ก็20ไม่ก็20ใบเท่านั้น
ไม่คืออย่ากวนตีนกันได้ไหมคุณแหม่มอันนี้พูดตรงๆนะฮะ ถ้าคิดจะหัวเราะเยาะอยากจะกวนตีนก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องมา แล้วชาล็อตเวลาพูดอะไรดูด้วยนะ บริษัทนะเว้ยหัดดูแลกันซะบ้าง เดี๋ยววันหลังจะไม่ทำคอนเสิร์ตไม่ทำหาอะไรนะ เดี๋ยวต้องเรียกเด็กพวกนี้มานั่งอบรม อะไร มาบอกแฟนคลับให้มาเบาหน่อยนะ พูดจาไม่ได้เรื่อง จะมาเยาะเย้ยทำไม หนูไลฟ์ขายบัตรอ่ะหนูไลฟ์ตั้งนานหนูขายบัตรได้5 ใบแล้วจะไม่ให้พี่มานั่งไลฟ์มานั่งหัวเราะเยาะ แล้วใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย รู้ไหมว่าเราไลฟ์ขายบัตรได้แค่5 ใบ พี่ฟ้าได้ไม่ถึง10 ใบ คือเราก็ทำทุกอย่างแล้วแล้วจะให้เราทำอะไรอีก พอเวลาจะไลฟ์ขายก็มา อย่าให้เสียบรรยากาศไปมากกว่านี้นะ แล้วต่อไปนี้ใครจะคบกับใครใครจะอยู่กับใครก็ช่างมัน ไม่ต้องมานั่งถามไม่ต้องมานั่งให้ผมไปปกป้องใครแล้ว เมื่อคุณยังเห็นผมเป็นตัวตลกเลย ผมไม่จำเป็นต้องขายก็ได้